โดนนะครับกบติดปีกนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นนะครับ คลิปที่จะชมต่อจากนี้คือคลิปที่ทางบ้านเนี่ยส่งมาแลกรางวัล เจ็ด เค คูฟรีหนึ่งตัว ง่ายๆ ถ่ายมาสามคลิปที่ได้ปลาแบบนี้ รับรางวัลไปเลยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกัน
โดนนะครับ นี่นะครับหมายแต้มแล้วครับ นี่นะครับกบติดปีกนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับสุดยอดครับ ครับนะนะ ตามชมกันต่อครับว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า โดนนะครับ หมายแต้มแล้วนะครับ นี่นะครับ ผลงานกบติดปีกนะครับนี่ ยอดครับนี่ครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เย็ดเย็ดเย็ด โดนครับ <laughs> นี่นะครับ มาแต้มแล้วนะครับนี่ ผลงานกบติดปีกนะครับตัวนี้ ตัวปลาช่อนจิ๋วนะครับตัวนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับสุดยอดครับ
อ้าวรับไปเลย เจ็ด เค ทู ฟรีๆหนึ่งตัวง่ายๆแค่นี้นะครับแต่ใครถ่ายคลิปไม่เป็นไม่สะดวกถ่ายคลิปนะครับกติกาง่ายๆก็แค่ถ่ายรูปคู่หน้าปลาอ้าปากเห็นเหยื่อชัดเจนสองรูปสามรูปก็ว่าไปแล้วมาโพสในกลุ่ม AjFrog Fc เราจะเอามานำมาจับฉลากกันหนึ่งโพสก็เป็นหนึ่งฉลากสิบโพสก็เป็นสิบฉลากนะครับว่าแล้วเราก็มาสุ่มกันในกลุ่ม AjFrog Fc กลุ่มนี้เดี๋ยวจะดูว่าอันไหนอนุมัติอันไหนไม่อนุมัติมาจับฉลากแล้วเราก็ไปสุ่มกันป้ายเอาละครับตอนนี้อยู่กันหน้ากลุ่ม AjFrog Fc พูดคุยปรึกษาส่งผลงานเหยื่อ เอ เจ นะครับวันนี้เราก็จะมาดูใครที่ส่งผลงานภาพถูกต้องกันบ้างนะครับท่านแรกเลยนี่ได้บังโอ้โหได้ปลาเยอะเลยแต่ทำไมไม่ถ่ายรูปคู่ปลาอย่างนี้อดนะครับ นะครับเพราะตะบะอ่างนี้ได้นะครับเพราะว่าถ่ายรูปคู่ปลาเห็นเหยื่อชัดเจนนะครับขอแค่นี้ทำให้หน่อยนะครับนี่อันนี้มีกบกินด้วยแต่ว่าไม่ไม่เห็นหน้าคนอดนะจ๊ะเหยื่อก็ไม่ชัดนี่เลยครับถูกต้องถ่ายรูปคู่หน้าปลาเห็นเหยื่อชัดเจนจับฉลากได้นี่ก็จับได้นะครับนี่ก็จับได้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 นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่เห็นถ่ายคู่หน้าคนนะครับนี่ได้ ได้โอเคได้กันเยอะเลยนะครับใครที่ส่งหลายโพสต์ก็นี่นะครับนี่คือตารางการสุ่มของเรานะครับสำหรับใครที่ส่งหลายโพสต์เนี่ยก็จะมีชื่อซ้ำกันอยู่นี่หลายอันพร้อมแล้วมาสุ่มเลยเคยพวกโชคดีป้าย ยินดีกับคุณทอยสตอรี่ด้วยนะครับผมติดต่อรับรางวัลได้เลย ผู้โชคดีเสียค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับอยู่ใกล้มารับเองได้เลยเพราะเราแจกฟรีแล้วนะครับโอเคผู้โชคดีผมไม่ตามนะครับรบกวนถ้าดูคลิปแล้วก็รายงานตัวเองได้เลยนะจ๊ะอาทิตย์หน้าแจกกันไป เจอกันกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้อ้าวสุดท้ายนี้เป็นไงยินดีผู้โชคดีด้วยทุกวันอาทิตย์เราจะแจกกันอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นกบติดปีกหรือว่าเจ็ดเคทูเราก็แจกกันยังไงก็ฝากติดตามเราไปเรื่อยๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะเจมด้วยนะครับข่าวดีตอนนี้กบติดปีกมีลดราคาอยู่ใน TikTok นะเจมลองไปซื้อกันได้นะครับสองตัวหนึ่งร้อยบาทไปลองเปิดดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้ง TikTok และ YouTube เพจ AjFrog Thailand กลุ่ม AjFrog Fc เฟซที่รีวิวมาด่วนไปด้วยไปแล้วสวัสดีครับ
Yeah.
Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna...